สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้หิมะร่วงหลาย เลยจำเป็นที่จะต้องเกรดหิมะในช่วงตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะพาพี่น้องออกไปเบิ่งภารกิจค่ะ เป็นไอ้ถนนส่วนบุคคลเนาะค่ะ พี่น้องก็ต้องเฮ็ดเอง ถ้าเป็นถนนสาธารณะเขาเจ้าก็เกรดให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งภารกิจมื้อนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง ข้างนอกค่ะ หิมะยังร่วงอยู่เลยค่ะพี่น้อง ยังตกอยู่ สิเบิดคืนละค่ะมื้อนี้ เฮาก็เลยจำเป็นที่สิต้องเกรด ณ ตอนนี้ออกก่อนเนาะค่ะ เพื่อนบ้านเฮาเกรดให้นำ เพราะว่าลาวมีเครื่องเล็กๆค่ะ ลาวเกรดแต่หน้าบ้านลาว เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง เฮาใช้รถแทรกเตอร์ค่ะ สิเห็นอยู่ทางพุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ไอ้ตรงหน้าจอเนี่ยคือหิมะมันร่วงเนาะค่ะ ร่วงคือฝน แต่ว่าจริงๆบ่แม่นฝนค่ะ นี่ค่ะ เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้าจั่งซี้เฮาก็ออกบ่ได้ค่ะ ภารกิจของเฮาก็ต้อง ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าช่วงหน้าหนาว หน้าหิมะร่วงหลายค่ะ สิเหลียวเห็นคักบ่น้อพี่น้อง รถขายน้ำค่ะ รถขายน้ำแข็ง <laughs> ตอนเช้าก็ต้องออกมา มาสตาร์ทไว้ แล้วก็มากวาด ก็บ่ถึงกับว่าใช้เวลาโดนปานใดค่ะ สตาร์ทไว้ 5 นาทีก็กวาดไปนำก็เสร็จค่ะ บรรยากาศพาพี่น้องเบิ่ง อาจจะมืดนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ้อมใส่แฟลชอยู่ ใส่ไฟอยู่ในมือถือแต่อาจจะบ่ชัดค่ะ บรรยากาศของเฮาตอนนี้ 2 ทุ่มค่ะ เวลา 2 ทุ่ม พี่น้อง เพื่อนบ้านเพิ่นก็เฮ็ดเนี่ยค่ะ หนูให้เบิ่ง ข้างในนั่นเป็นเพื่อนบ้านค่ะ มีหลังหนึ่งที่อยู่ในหั้น ใส่ถนน เดี๋ยวสิสตาร์ทรถไว้ค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จั่งค่อยสิมากวาด ออกให้เบิดนะคะ อ่ะค่ะ จั่งค่อยออกมากวาดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเด้อค่ะ อาจสิเสียงแบบว่าเสียงดังที่ปัดน้ำฝนนิดนึงเนาะค่ะ นี่ ขาวโพลนไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง ทางอันนี้ทางหลวงเนาะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเกรดให้ ตั้งแต่เช้าก็เกรด แต่ว่าทางของเจ้าของนี่แหละค่ะ เฮาก็จำเป็นที่ส่วนบุคคลก็ต้องเฮ็ดเองว่าซั่นค่ะ พี่น้องเบิ่ง ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เล่นในสกีเนาะค่ะ เล่น โอ้ คุณชายเพิ่นว่าเพิ่นเกรดนิดหน่อย เพิ่นว่าก็พอได้เข้าได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปัดน้ำฝนเร็วนิดนึง หนูเหลียวบ่เห็นนะคะ มันขาวเบิด หนูก็เหลียวบ่เห็น ต้องแอบๆ ไปก็ย้านตกทางเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาไม้เอาหยังมาปักค่ะ ปกติก็ต้องมีไม้มีหยังปักเนาะค่ะ นี่ พี่น้องเอ้ย ยามหล่นก็หล่นหลาย ก็ถือว่าถนนดีอยู่ค่ะ เพราะว่าคุณสามีเกรดตั้งแต่เมื่อเช้านี่ค่ะ โอ้ ขออนุญาตมัน โอ้ มันมาไป เดี๋ยวมาให้เบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศ ขออนุญาตเอาต้นไม้ จดหมายเหรอคะ ไม่มีสักอัน วันนี้ไม่มีจดหมาย จดหมายรอรัก <laughs> นะคะพี่น้อง ถ้าตกจั่งซี้ต่อเนื่องนี่ มื้อแลงนี่ก็ต้องเกรดอีกละค่ะ ใส่รถแทรกเตอร์เฮานี่แหละค่ะ รถไถเฮานี่ค่ะ เกรด